ยังไม่ได้นอนเลยจน10 โมงเช้า หลับตายกันในรถเปิดแอร์เย็นๆเลย นะ รู้ตัวอีกทีเป็นศพ พรุ่งนี้เช้าอ่ะ <laughs> จะเสียสละไม่หลับเพื่อเฝ้าพวกมึงเดี๋ยวพวกมึงจะไหลตาย
ทราบแต่ตัวอีกแล้วเลยนะพี่
สวัสดีภาคที่2มาไหน
เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว เมก้าพลาซ่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้กับช่อง
เดี๋ยวจะพาไปดูของเล่นต่างๆ figure นิ้ว กล้องถ่ายรูปอะไรเยอะแยะเลยวันนี้รายการจะมาดูกล้องหนึ่งตัว
ซื้อไหมไม่ซื้อหรอก
ทำไม
ไม่มีตังค์
โอเคเยี่ยมไปเลย
เอาเงินไปลงทุนกับเรือดำน้ำหมดแล้ว
โอเคเล่นคนเดียว <laughs> ไม่หารนะ มาเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงวันนี้น้องดุ๋ยก็จะมาวันนี้เอาตัวอะไรมาครับ
เป็น F1 ครับผม น้องน้อยน้องน้อย
โอเคครับผมเจอกันแล้วเจอกันปะปะปะ
อยากจะนอนเล่นๆแต่หลับจริงๆหลับจริงๆเจ
ทำไม
แล้วไม่เต็มด้วยปวดหัวหาย
ดูอะไรครับ
อ่ะเชื่อดูกล้องดูเลนโอ้โห พูดติดๆขัดๆเลย
ไม่ได้เลยเหรอ
ดูแคนนอน7กูจอดตรงนั้น
อ่ะกี่ตัวนะ1 2
แคนนอนพีตัวนึง
โอ้โห ต้องการตัวไหนตอนเนี้ย
เห็นสีเงินในตู้ทั้งหมดไหม
สีเงินในตู้
กูใส่ได้ทั้งหมดเลย
ใส่ได้หมดแล้วยังไง
กูอยากจะถามว่ากูจะหาตังค์ที่ไหนมาซื้อ
แล้วดูตัวนู้น เอาไหม คนนี้เขาจะโดนแล้วนะครับ เห็นลองตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย ไม่เอาเขาซักทีซื้อปี๊บเขาสองม้วนลองเขาทั้งร้านเลย <laughs> จะไปทำของเขาตกนะด้วยนะ สวยนะ แค่ งูหลามเลยด้วย
ซาฟารีซาฟารี ซาฟารี
โอ้โหคลาสสิกก็พอแล้ว ทำไรเหรอ
ตอนแรกกูนึกว่าแค่ตู้ตรงนี้
อ่ะฮะมีข้างในนู้นอีกนะ
ตอนหลังนี่ก็ได้หมดเลย
ตอนแรกคุณนึกว่าอะไรรู้ไหม ปากแตกขบูรถแซฟ <laughs> เหมือนไหม เหมือนเลยนะ
เก่า เห็นสมิลักตัวนั้นไหม
อ่ะ เครื่องพิเศษด้วย คนนี้เขาของจริงเว้ย
อยากได้ต้องได้
อยากได้ต้องได้เขาได้ไปหลายอย่างนะวันนี้
หลายอย่างสิ่งแล้ว
คนนี้นะครับ
ได้ลงไปหลาย
ยอมใจพวกมึงจริง
อยากรู้ว่ามันต้องลอง เราอยู่บ้านเราไม่มีโอกาสได้มาลองใส่พี่มานี่เราได้เห็นของจริงได้สัมผัสแล้ว
จัดไปเหรอ
บางทีเราก็หาความรู้เลยพี่
จัดไปเหรอ
ผ่านมือผ่านตีนแล้วเราก็จะได้รู้เลย
เขากำลังหาให้นะ
ทางเรียนอะไรนะ
มันขึ้นไม่ได้กะ
ไม่ฝืน พี่ชอบให้มันดิบดีไงมันไม่มีวัดแสง
ปะ คลิปพาไปเมก้าพลาซ่าพาไปดูกล้องกับของเล่นตอนนี้มีปัญหาใหญ่บางอย่างแล้ว รถหาย หารถไม่เจอ กะเราเอาจอดชั้นไหนแล้วเราอยู่ชั้นไหนกันแน่วะ
ที่มัน 5E ไม่ใช่เหรอผมจำได้อยู่
5ฮะชั้น5ฮะ
ใช่มัน 5E
แล้วเราขึ้นมา5เฉยๆเหรอ กุญแจรถอยู่นี่ 5A เหรอ กดอยู่โอเคเจอแล้ว โอ้โห แม่ง เจอแล้ว เจอรถแล้ว โอ้ ตอนนี้เราเจอรถแล้ว โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะไปหลับแล้ว ไม่ใช่
เจอกันสวัสดีครับ
จะไปหลับแล้วครับ
โอเค ครับก็ วันนี้ ซื้อของให้ก้าวนะครับ ก้าวมันขับรถมาทั้งวันเลย แล้วมันก็เหนื่อยมากๆแล้วผมก็เลยให้มันหลับไปแล้วผมเป็นเพื่อนที่ดีไง ซื้อของ นะเบอร์เกอร์คิงซับเวย์ เป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่ดี
หลับตาเถอะนะ ขอให้เธอหลับฝันดี
เฮ้ยก้าว ตื่นไหมเพื่อน ตื่นดีวะ ของเยอะของเยอะ
ซื้ออะไรมากินวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยความไหมเนี่ยความไหม โอเคอยู่ได้
ซื้ออะไรมากินวะ
ฮะ
ซื้ออะไรมากินวะ
ก็ อาหารตามสั่ง
กินเลย
เอาดิมา กูรู้มึงเหนื่อยไงกูเป็นเพื่อนที่ดี กูเป็นเพื่อนที่ดีนะเนี่ย ลุกดิวะ
มึงถ่ายกูไม่เอาถ่าย
เร็วๆโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรสว่างเลย
แม่งโคตรสว่างอะไฟแม่งหัวเตียงไอ้เหี้ย
เร็วๆ แม่ง โอ้คือแบบ จางทุกที่ยกเว้นหัว เร็วๆมาดูมึงดูมาดูก่อนลุกมาดูก่อนเร็วๆเร็วๆ